จ้า ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็บ่สบายนำ เป็นไข้ ย่าก็เลยเอาแนวทางมาปล่อยแต่เช้าแน่ เพราะว่าย้านลูกหลานถ่าเนาะ ย่าบางเทื่อย่าสิไปหาหมอนำ ย่าเป็นไข้หวัด นอนโซมมา 2-3 มื้อแล้วค่ะ ทีนี้ลูกไผ่เพิ่นสิพาไปหาหมอ ย่าก็เลยสิมาปล่อยคลิป ปล่อยแนวทางเลขฮานอยบวกลาวเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคโชคหมานๆ เด้อลูกหลาน พอได้ปัจจุปัจจัยมาจุนเจือครอบครัว มาสร้างบุญบารมี บ่ว่าแต่เลขรัฐบาลไทย บ่ว่าแต่เลขฮานอย มื้ออื่นย่าก็สิมาบนเอาสามโต เพราะว่างวดที่ผ่านมาย่าบนก็ได้อยู่ 202 มื้อสุดท้ายที่ย่าขอพรจากองค์ปู่ธนามูล มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อย ก็ขอให้ได้แตกสามโต ขอให้ปู่องค์ธนามูลจงมาซอยลูกหลาน ให้เพิ่นมีทุนคุณทรัพย์ พอที่จะได้สร้างบุญกุศลนำย่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ย่าก็บ่อยากเว้าหยังหลาย ถ้าเฮามักกะจัด ถ้าขัด ถ้าเฮามักกะจัด ถ้าขัดเฮาก็ผ่านจ้ะ ตอนนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนให้ลูกหลานมาจุนเจือ สิแบบว่าสิมางมงายกับการพนันกับที่ย่าปล่อยไปแล้ว ก็ขอให้เล่นแบบให้มีสติจ้ะ เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยบวกลาวมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าย่าเว้าด้นบ่ได้เมื่อยค่ะ จ้า อันนี้คือลูกน้ำฝนที่โอนมาให้ ย่าบ่ทันได้รวม เพราะว่าครั้งแรกนั้นโอนมาให้ 5,500 แล้วก็โอนมาอีก 4,500 จ้ะ มีหลายๆ บ่ทันได้รวบรวม อันนี้คือลูกน้ำฝนที่อยู่กรุงเทพมหานครโอนมาให้เนาะจ้ะ ต่อมา ที่คนที่ทำบุญเป็นประธานอุปถัมภ์ก็คือลูกวิ โอนมาให้ย่าทั้งหมดตกไป 8,000 กว่าบาทแล้วจ้ะ เกือบสิได้เป็นหมื่น เพราะว่าลูกสองคนที่โอนมาร่วมทำบุญจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณ ขอให้โชคหมานๆ เด้อ มื้อนี้ขอให้ได้สามโต พอได้เป็นสะพานบุญ ต่อยอดบุญต่อไป ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง บ่ว่าแต่ลูกน้ำฝน บ่ว่าแต่ลูกวิ ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข ขอให้คุณพระอริยเมตไตรจงปกป้องปู่ย่าตายายขององค์ปู่ธนามูล ย่านาคี จงไปปกป้องรักษาให้มีแต่โชค มีแต่บารมีเด้อจ้า เอา ย่ากะ <coughs> บ่มีหยังหลาย ก็มีแต่บุญเฮาสร้างนี่ล่ะ ได้ชี้แนะนำทาง ให้ลูกอยู่ดีมีสุข คิดดีทำดีแล้ว ความดีความงามบ่ได้หนีไปไส มันก็อยู่นำเฮาตลอด ถ้าเฮาอนุโมทนาทานมาในชาตินี้ เฮาได้กินในชาตินี้ ถ้าเฮาอนุโมทนาบุญมา เฮาได้สะสม ได้กินชาติหน้า แต่สิ่งที่ลูกโอนมาก็คืออนุโมทนาทาน ลูกก็สิได้รับในชาตินี้ ทำมาค้าขึ้น คิดสิ่งใดก็ให้สมพรสมหวัง ทั่วทุกหน้าถึงตาทั่วประเทศไทยที่ฮู้จักย่า ก็ขอให้อนุโมทนาสาธุ ขอให้เจริญบุญ สิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วก็ขอให้บุญตัวนี้ให้หนุนนำกลับคืนไปให้ลูกทุกๆคนที่อนุโมทนาทาน ไอ้คนที่โอนมาคนละ 100 200 500 หยังก็แล้วแต่ ย่าเขียนชื่อไว้เมิดทุกคนจ้ะ มื้อนี้ย่าก็บ่อยากเว้าหยังหลาย เพราะว่าย่าเป็นไข้ บ่ทันได้แข็งแรงปานใด ก็ขอให้เอฟซีสาธุ สาธุไปพร้อมเพรียงกัน ขอให้โชค ให้รวยทั่วประเทศไทยจ้ะ มื้อนี้ให้แตกทั้งบนทั้งล่าง บ่ว่าแต่เลขนอย บ่ว่าแต่เลขรัฐ ไอ้เลขฮัดลาวเนาะจ้ะ เอา ย่าก็ขอสรุป ถือว่าสวัสดีจ้า ให้โชคให้หมานเด้อจ้า